แปลงนี้แปลงต้นตำรับนะครับ ปลูกก่อนเพื่อนเลย ดกมากนะครับ เจ้าของสวนมาแล้วนะครับลุงสวัสดิ์ <laughs> ครับสวนนี้ก็ ยังให้ผลผลิตอยู่นะครับ ช่วงห่างช่วงแรกนี่ จะเยอะมากนะครับ ช่วงห่าง แต่ว่า ระบบใหม่ที่ผมแนะนำจะดีกว่านะครับ ปัญหาคือการทำระยะห่างอย่างนี้คือต้นมันสูง เก็บเกี่ยวยากนะครับ สมัยเดิมๆนะครับ ครับลุงสวัสดิ์นะครับ ต้นตำรับผู้บุกเบิกลิ้นจี่สายพันธุ์นี้นะครับ ส่วนนี้ก็ดกมากนะครับ